พี่อุ๊ดค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ตลาดยืนไม่ได้อ่ะพันสามแปดเก้าอ่ะ ปริ่มปริ่ม
ก็อย่างนี้แหละครับวันนี้วันจันทร์แล้วก็
ค่ะ วันนี้ขึ้นมาล่ะ
ผมว่าหลายที่เขาหยุดด้วยวันนี้วันวันมันเป็นวันที่ตลาดหยุดเยอะที่สุดแล้วครับที่หยุดพร้อมกันเยอะที่สุดแล้วพรุ่งนี้ก็คงดีขึ้นแต่ว่าทั้งสัปดาห์เนี่ย
โอ้ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คาดหวังอะไรไม่ได้ครับ
ฮะ
ยังคาดหวังอะไรไม่ได้เพราะว่าสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์แห่งการรอคอยเพราะว่าเรื่องตัวเลขเอ่อเงินเฟ้อของอเมริกาก็ยังมี
อืม อืม
ของไทยเองก็ ตัวของไทยเองเนี่ยไม่ได้มีตัวช่วยอะไรอยู่แล้วงั้นตอนนี้เราก็จะพึ่งต่างประเทศหุ้นที่ขึ้นขึ้นลงลงส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัจจัยหลายตัว มีการเล่นตามธีมบ้างอย่างเช่นธีมโรงไฟฟ้า นะครับที่คุยกันเมื่อเช้าธีมพวกหุ้นราคาที่มีประเด็นเยอะๆอย่างเช่นโฮมโปรวันนี้ก็ขึ้นมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะหรือไม่ก็
ค่ะค่ะ
อย่างที่ม่อนพูดถึงก็ไป เจ ที เอส นู่นเลย นะครับราคาบิตคอยน์ขึ้นต่อ เจ ที เอส ก็วิ่งขึ้นนำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
แล้วก็วันนี้ก็มีกลุ่มที่ที่เรียกว่าพักไปแวบหนึ่งกลับเข้ามาคือกลุ่มธนาคารผมคิดว่าธนาคารคนอาจจะมันก็เหมือนกับเป็นการ
ค่ะ
rotate ธรรมดาแหละครับ
อืม
ก็เล่นกลุ่มนู้นไปแล้วก็กลุ่มนี้มาอ่าวันนี้ธนาคารอาจจะได้อานิสงส์คนอาจจะเล่นธีมเรื่อง
ค่ะ
อ่าเฟดยังไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยแบงก์ชาติก็น่าจะ delay ไปอีกสามเดือน เพราะฉะนั้นเฟดกับเฟดกับตัวกนง.เนี่ยอาจจะมีการลดดอกเบี้ยในช่วงเวลาไล่ๆกันคือประมาณเดือนพฤษภาคม อันนี้ก็อาจจะดีต่อกลุ่มธนาคารซึ่งผมเองก็เดี๋ยวก็เอาตัวกลุ่มนี้แหละมามามาพูดถึงในวันพรุ่งนี้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไทยยูเนียนเองก็ที่พี่ม่อนถามก็รู้สึกราคาก็ถือว่าโอเคเลยนะ
อืม ยืนยืนได้พี่อืม
นะก็ยืนได้ฮะก็เอาธีมผมว่าวันนี้ที่หุ้นที่เล่นน่ะส่วนใหญ่แล้วมีธีมเฉพาะตัวเล่นหมดเลย แล้วก็ตลาดจะเป็น
อืม
selective ขายกลุ่มนี้มาซื้อกลุ่มนั้นขายกลุ่มนั้นซื้อกลุ่มนี้กันตลอดนะครับแม้กระทั่งในกลุ่มเองก็ rotate ในกลุ่มด้วยเหมือนกัน นะครับซึ่งถึงบอกอ่ะตลาดแบบนี้เล่นค่อนข้างยาก เพราะว่าการ rotate เนี่ยมันไม่ใช่ rotate จากกลุ่ม A ไปกลุ่ม B อย่างเดียวมัน rotate ในกลุ่ม A ด้วยเหมือนกัน A จาก A ขายตัวที่หนึ่งซื้อตัวที่สองขายตัวที่สองซื้อตัวที่สามด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย มันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ
ค่ะ วันนี้มันขึ้นหรือลงพี่โอ๊ต
ตัวไหนฮะ
พรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้ คือพรุ่งนี้ตลาดดูจริงๆต้องเดาจริงๆนะผมว่าเดาหุ้นน่าจะน่าจะออกในทางบวกซะมากกว่านะว่าผมนะ
ตัวไหนบวกค่ะ
วันเอ่อคือผมที่ผมดูอ่ะผมผมวัดผมวัดน้ำหนักนะจากจากกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็กลุ่มพวกแบงก์สองกลุ่มเนี้ยมีน้ำหนักแล้วก็ตัว
วันนี้เอลที อืม เออ
อ่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยพวกเดลต้าฮาน่า เค ซี อี อาจจะดีดตัวต่อ นะครับแล้วก็ เอล ที เนี่ยก็เป็นตัวยืนพื้นด้านด้านธุรกิจการบินมันเนี่ย
ค่ะ
ผมก็เลยมองแอบลุ้นนะว่าตลาดน่าจะบวกนะครับน่าจะแต่บวกไม่เยอะนะครับตอนนี้
อืม ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
การบวกกับการลบเนี่ย ต่างกันแค่เส้นด้าย
จิ๋มจิ๋ม
นิดเดียว <laughs> ต่างกันนิดเดียวต่างกันนิดเดียว
ศูนย์จุดเก้าสาม ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเอง
เออ ต่างกันนิดเดียว ก็เป็นอย่างนั้นนะ
อ่ะ อืม
ยากที่สุดคือการเดาว่าพรุ่งนี้เขาจะเล่นอะไร
ศูนย์จุด
อันนี้ยากสุด
นั่นแหละสนุกดีพี่อ่ายากที่สุด มาเดากันเฉยๆนะฮะแต่นักลงทุนที่เล่นทางฝั่งฟิวเจอร์ก็จะมีระยะของเขานั่นเองนะฮะ
อืมอันนี้ อืมใช่ครับ
ตลาดเบาๆบางๆนะฮะ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ก็ให้ตามตัวไหนฮะพี่ตาม เอโอทีเอ้ย
พรุ่งนี้นี่ผมดู เอ โอ ทีอันนี้หลักอะยังเป็นบีกริม
โรงไฟฟ้า เอส อี
เมื่อ เมื่อเช้า อ่าการบินยังเป็น
ค่ะ
เอ โอ ที เอ วี อ่า โรงไฟฟ้าเป็น
เอ
บีกริม นะครับ โฮมโปรนะครับ แล้ว แล้วผมกำลังจะดูเพิ่มพวกไทยยูเนียนกับ
ที ยู
อ่า ที ที บี อะไรแบบนั้น ที่เป็นกลุ่ม
เอ่อ
ธนาคาร เพราะเราไม่มีกลุ่มธนาคารเลยเนี่ย ก็อาจจะ อาจจะมองเป็นการ rotate มานะครับ จะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเราก็ต้องเกาะตามตลาดเหมือนกันนะครับตอนนี้ ก็พยายามจะเลือก
ทีทีบีนี่ไฮไฮเดิมในรอบที่ผ่านมาอยู่ที่บาทแปดแปด
ใช่ครับ แปดแปดแปดก็กะว่าก็กะว่าน่าจะมีโอกาสไปถึงตรงนั้นแหละนะครับ
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะ
ก็กะว่าถ้าเล่นรอบนี้ก็จะมีโอกาสไปถึงตรงนั้น
อืม
กลุ่มธนาคารเองก็ผมว่าน่าจะโอเคนะ หลาย ๆ ตัวก็เริ่มถูกซื้อกลับด้วยเหมือนกันนะ
ขึ้นมาสองสามตังค์นะ ที ที บี ไปเรื่อยๆอ่ะสิบวันก็สามสิบตังค์นะฮะ
เยอะนะ <chuckles> เพราะว่าราคามันบาทสะ
<laughs> เยอะ
บาทแปดสิบสี่เนี่ย ขึ้นทีเดียวห้าตังค์นี่ก็เยอะนะครับ
ๆเออฮะ
ถือว่าเยอะนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็คงเล่นอย่างงี้ครับ
ไฮเดิมสามบาท
<chuckles> หา อุ๊ย
ไฮเดิม
อันนั้นอย่าไปพูดเลยครับ สามบาท คือตอนที่มัน Rebound น่ะ
สามบาทเอง
ตอนที่มัน Rebound ตอนนั้นน่ะ มันเริ่มที่ สองบาทเองนะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ยเท่าไรนะ
เออ
บาทกว่า ๆ เองมั้ง ตอนที่เขากลับมาเกิดใหม่อะ ตอนนั้นน่ะ ที ที บี ใช่ไหม พี่กำลังพูดถึง ที ที บี อยู่ใช่ไหม?
ไม่ใช่เจ็ดสิบห้าตังค์ตอนสมัยไหนไม่รู้สามบาทจำไม่ได้ละ
ตอนนั้น ใช่ ตอน ใช่ ๆ ตอนนั้นน่ะ คือตอนก่อนไง แล้วตอนที่เขาเจอแย่ ๆ เนี่ย ตอนที่ก่อนโควิดเนี่ย เขาลงไปนู่นน่ะ บาทต้น ๆ เองนะครับ
ค่ะค่ะ
ตอนที่เขาเปลี่ยน กำลังจะเปลี่ยนโครงสร้างอะไรบางอย่าง ถ้าจำไม่ตรง จำวันไม่ผิดนะ แล้วก็ตอนเนี้ยมันคือราคาหลังจากที่ Rebound มาแล้วนี่ คือเกิดใหม่เนี่ย ก็ราคาก็มาเลย อย่าง อย่างแรงเลยอะ ตอนนี้ค่อย ๆ ขึ้นมาเลยนะครับตัวนี้ นะครับก็มาแทนตัว
ใช่
เค ที บี ครับ เมื่อปีที่แล้ว
ตามไป
สองปีที่แล้ว สองสาม ปีก่อนหน้าเนี้ย เป็นวันของเค
สองปี
ที บี ครับ วันนี้ก็เป็นวันของตัว ที ที บี บ้าง
อืมได้ได้คนที่ตามหุ้นแบงก์ก็ก็ลองดูนะหุ้นที่อยู่ข้างล่างนั่นเองนะฮะอยู่โซนล่างอืม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่อุ๊ดขอบคุณค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กริบ
อ๋อ ครับโอเคได้ครับขอบคุณครับ <chuckles>
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
วอลุ่มน้อยนั่นเองนะคะนักลงทุนก็ต้องติดตามกันไปนะส่วนนักลงทุนเองที่อ่าอยู่แล้วก็ติดตามในรายการก็ขอให้ทุกท่านเองนะ